สวัสดีครับหมอปิยภัทร ชุณหรัศมิ์หมอแก๊ปครับจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับ โอ้อันนี้แล้วแต่ชนิดนะครับโรคหัวใจเนี่ยมีหลายแบบมากโรคหัวใจบางชนิดเกิดกับคนอายุน้อยโรคหัวใจบางชนิดเกิดกับคนอายุเยอะบางชนิดเป็นตั้งแต่เกิดเลยก็มีนะครับ ถ้าตามทฤษฎีเนี่ยก็จะเป็นการปวดกล้ามเนื้อแบบแน่นการปวดแบบแน่นๆแน่นตื้อเข้าไปในหน้าอกแล้วก็ร้าวขึ้นมาตามไหล่ตามคออันนี้คือคลาสสิกแบบออกจากตำราจะเป็นแบบนั้นนะ โรคความดันโลหิตสูงเป็นความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจหลายชนิดในระยะยาวครับ ถ้าในการตรวจเราก็จะมีการตรวจด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจการตรวจ คลื่นเสียงสะท้อนหัวใจหรือ เอ็กโค การตรวจด้วยสารนิวเคลียร์แล้วก็การตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหัวใจแล้วก็จบด้วยการสวนหัวใจครับผม เป็นคำที่ใช้ข้ามไปข้ามมาได้บ่อยมากเลยครับ ก็หลังๆเราจะพยายามใช้คำว่าภาวะหัวใจล้มเหลวมากกว่าคำว่าหัวใจวายอาจจะถูกใช้ในความหมายที่กว้างกว่าบางทีก็ใช้ไปถึงกินความหมายถึงภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันในสำหรับบางคน การดูแลตัวเองไม่ให้เป็นโรคหัวใจคืออยู่ห่างความเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจนะครับไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องถ้าคุณมีโรคประจำตัวอยู่ให้กินยาแล้วก็ติดตามการรักษากับแพทย์ตรวจหาความเสี่ยงต่อการเป็นโรคประจำตัวเมื่ออายุถึงเมื่อความเสี่ยงคุณถึงเช่นโดยทั่วไปเราก็จะแนะนำให้ตรวจตอนอายุประมาณสี่สิบปีบวกลบว่าเพราะว่าถึงตอนนั้นเราจะเริ่มมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานความดัน ที่เป็นความเสี่ยงสำคัญต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจในระยะยาวครับผมหมอแก๊ปครับจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับผมตรวจที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับแล้วก็มีออกตรวจพาร์ทไทม์ที่โรงพยาบาลเอกชนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแล้วก็มีช่อง YouTube ที่เอาไว้จริงๆเอาไว้เผยแพร่ข้อมูลวิชาการสำหรับสายการแพทย์มากกว่าแต่หลังๆก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลทั่วไปมากขึ้นก็ฝากติดตามได้นะครับ
ปีนโต๊ะ